สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยครับทศพรพงเพงครับ กับการรีวิวรถสวยประจำสัปดาห์นี้ครับ วันเสาร์ที่ 16 มกราคม 2564 เปิดศักราชใหม่กันเลยครับ กับรถคันสวยครับที่ผมจะพามารีวิวในวันนี้ อยู่ในสายผลิตของ BMW ครับ แต่เป็นน้องเล็กครับ เล็กแค่ไหนครับ ชื่อก็บอกแล้วครับ MINI COOPER S ครับ Countryman ครับ เป็นรถปีนะครับ 2011 นะครับ โมเดล 2011 แต่ว่าจดทะเบียนในปี 2012 และที่สำคัญครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 1,600 ซีซี All 4 ขับเคลื่อน 4 ล้อ จะสวยงามขนาดไหน ไปชมกับผมเลยครับ ไฟหน้า Bi-Xenon ส่องสว่างอัตโนมัติ พร้อมไฟตัดหมอกและ Daytime Running Light มาพร้อมกับล้อแม็ก 18 นิ้ว โฉบเฉี่ยวด้วยชุดตกแต่งอลูมิเนียมรอบคัน ปลายท่อคู่ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของมินิ ซันรูฟคู่หน้าหลัง ภายในเบาะหนังสีเทา two-tone 4 ที่นั่ง แผงหน้าปัด 10 นิ้ว ควบคุมการทำงานได้หลายฟังก์ชัน ระบบนำทาง Navigator ระบบบลูทูธ ระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์ การสั่งงานด้วยเสียง Voice Control และระบบเครื่องเสียง Harman Kardon 6 ตำแหน่ง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ปุ่มควบคุมเกียร์บนพวงมาลัย Paddle Shift ปุ่ม Push Start พร้อมรีโมทอัจฉริยะ ระบบเบรก ABS ทั้งหมดนี้ราคาเปิดเพียง 650,000 บาท เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับรถสวยๆ คันนี้ MINI COOPER S Countryman นะครับ อย่าลืมนะครับเราประมูลกันในวันเสาร์ที่ 16 มกราคม 2564 นี้แล้วนะครับ ที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เมงจ่าย สัปดาห์หน้านะครับ ผมจะมีรถสวยๆคันไหนมารีวิวอีก คอยติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ